เฮ้ยกินน้ำ
มีน้ำนะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นไร
เฮ้ย
คืออะไรเนี่ย ทำ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันเนี้ยผมจะไปพุ่งมิตรกับไอตัวประหลาดตัวนั้นนะแล้วผมได้มากับเพื่อนนะ
สวัสดีครับผมชายใหญ่นะครับ
สวัสดีครับผมตะวันครับ
ครับพี่ๆวันเนี้ยพวกผมไม่รู้นะพวกผมจะไปพุ่งมิตรกับมันได้ไหม แต่พวกผมเนี่ยอยากพุ่งมิตรกับมันนะเพราะมันเนี่ยมีของดีนะครับพี่ๆถ้าพุ่งมิตรกับมันได้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเอาขนมมาเลยนะจะให้ตะวันสื่อสารเพราะว่าทั้งสองเนี่ยก็
ใช่
สื่อสารกันรู้เรื่องนะ
คุยภาษาเดียวกันนะ
ฟังภาษากันออกใช่ ผมก็ว่ามันมันพูดภาษาไทยได้นะทุกคนมันฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะ
ใช่
เพราะว่าคืนนั้นที่มันแปลงตัวมาแปลงปลอมตัวมาเนี่ย ผมก็ว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะเพราะว่าลักษณะนี้เหมือนกันเลยนะ
คล้ายกันเลยนะ
ที่มันปลอมตัวมาเป็นน้องตะวันน่ะ
อืม
น่าจะเป็นตัวเดียวกันทุกคน
นะพี่พี่ถ้าเกิดช่องใช้ใหญ่เนี่ยผู้ติดตามมีสามพัน
สามพันนะทุกคน
สามพันซับและผู้ติดตามผมหนึ่งพันซับนะครับ ผมกับชายใหญ่เนี่ยจะช่วยกันให้ตะวันสร้างช่องใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เพื่อตะวันเนี่ยจะได้มีรายได้แล้วก็แบบ
ใช่รายได้กับตัวเองนะพี่พี่
แบบไม่ต้องไป โดนเพื่อนที่ทำงาน
ก็รายได้จาก YouTube เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะแต่ ผมเชื่อว่าถ้าตะวันตะวันสร้างช่องเนี่ยพวกพี่พวกพี่พี่ เอฟ ซี บางส่วนเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือสนับสนุนตะวันนะทุกคน
ใช่
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยว ไป ไปเดินทางไปที่กระต๊อบกันเลยนะทุกคน
ครับผม
ไป ถ้าเขามาหาเราวันนี้เนี่ยพี่ๆเราเนี่ยก็จะทำการ จะทำจะทำการแบบไม่พูดหยาบคายใส่เขาแล้วนะแล้วก็จะไม่ไล่
ใช่
จะไม่ไล่ตบตีเขาแล้วนะทุกคน
ใช่ครับ
ผมเนี่ยรอบนี้เนี่ยเราจะมาเราจะมาแบบ
เป็นมิตรนะ
ใจเย็นๆเลยนะ
ใช่
เราจะมาไม่มาแบบ หัวร้อนอะไรแบบนี้นะพี่
ใช่
เดี๋ยวพวกผมเนี่ย ถ้าพวกผมทำสำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับพวกผมนะ
ก็ดีมากเลยนะ
เราก็จะได้พรรคพวกที่มีวิชาอาคมแข็งแกร่งมา คนหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับพี่พี่ โอ้แมลงเยอะมากเลยนะเพื่อน
ใช่ใช่ ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะลงทางนี้ทางนี้ตะวันทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้
รอรอมันเลย
ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันก็น่าจะลงมาจาก เขาของมันนะมันน่าจะสัมผัสได้ว่าเราลงมาไปมาเลยไหม
ใช่ ได้เพื่อน
ระวังนะพี่พี่
เพราะไอ้ตัวเนี้ยประสาทสัมผัสมันเนี่ยดีมากๆเลยนะพี่พี่ ก็อย่างว่านะถ้าเราได้ พี่จะยิน
ใจเย็นพี่
เกือบล้มนะ
ถ้าเราได้มันมาเป็นพรรคพวกเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ
ใช่นะพี่พี่
เราเวลาเราไปไหนเราแทบจะไม่ต้องกลัวเลยนะพี่ เพราะไอ้ตัวเนี้ย
ใช่
เหมือนมันจะเหมือนมันจะเก่งกว่าสมิงด้วยซ้ำนะ
ใช่นะ
เดี๋ยวถ้าเราได้มันถ้าเราได้มัน มาเป็นพรรคพวกเนี่ย พี่พี่รอดูมันสู้กับสมิงได้เลยนะ
เพราะมันฤทธิ์เยอะมากนะ
ใช่ใช่
จากที่เราสัมผัสกันมา
แล้วถ้าพี่ๆเคยดูคลิปชายใหญ่เนี่ย ตอนที่พรานบ้านเนี่ยบู๊กับโจรป่าเนี่ยตอนนี้โจรป่าเนี่ย ได้เป็น พูดยังไงดีได้เป็นได้เป็นเหยื่อของป่าวิปริตตัวนี้ละไอ้คนป่าวิปริตตัวนี้ละ
อืม
เมื่อวานเนี่ยเห็น เมื่อวานผมเดินป่าเนี่ย ผมเห็นห้องร่องรอยการต่อสู้เยอะแยะเลยนะ แล้วก็เสื้อผ้าของไอ้โจร
ใช่นะ
ไอ้โจรป่าสองตัวนั้นนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทไปตอนที่ถึงกระต๊อบเลยนะพี่พี่
ใช่นะพี่ ตอนนี้ก็
ลงไป
จะถึงแล้วนะ
ลงไปเลยลงไปเลย
ลงไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่
เดี๋ยวผมลงไปก่อน
เฮ้ยระวังอยู่บนลงอยู่บนลง
ทำไมพี่
เจออะไรไหมน่ะ เจอไหมน่ะ
เฮ้ย
มันมาเมื่อไหร่พี่
เฮ้ยเหมือนมันมารอเราเลยด้านนั้น ตอนบอกว่าคืนนี้ไม่ได้มาทำอะไรใจเย็นๆ
เออเนยเยี่ยมมันนั่นแหละ โซ
เอ้ย
เดินต่อยทำไม
มันหิวไหม ดูดิ
โซ เนยเยี่ยมมันนั่นแหละ ผมว่าเขาน่าจะหิวนะ
บอกสิว่ามีของกิน
อืม
เยอะกูโอละ เด็ดเทยมามาอ้ออ่ะ โซ ยังยังไงดีพี่เบ้ เอาขนมให้มันเลยไหม
บอกบอกเขาวางไม้ก่อน
ควายชูนุกไก่ โซ
บอกว่าถ้าอยากกินก็วางไม้ก่อน
ขนมมาอ้องนะนควายชูนุกไก่นะนะ
เฮ้ย
อ๋อมันอ๋อมันฟังก็เลี้ยงออกเลยพี่
มันวางไม้แล้ว แสดงว่ามันอยากกิน
แสดงว่าเขาฟังรู้เรื่องใช่ไหม
เอาใช่พี่เขาฟังรู้เรื่อง ตอนแรกผมก็เคี่ยวฟังไม่ออกนะ
บอกเขาไม่ต้องกลัวไม่ได้มาทำร้าย
เดี๋ยวโยเย่เย่เมื่อด้านไง เย่ยีละ
อยากจะผูกมิตร
มาเย่ได้เนยยีแน่
อืม
โอ้ยพี่ชัยพาไปผมก็กลัวเหมือนกันเนี่ย
ได้
พี่ชัยใช่ไหม
ได้
ผมก็กลัวจริงๆนี่ ผมจะกองให้พี่ไหม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมจะแกะขนม
เฮ้ย
จะให้ จะเอาไปให้มันกินนะ
ใจเย็นนะเพื่อน
ระวังระวังพี่
ระวังด้วย
ผมพาพี่ไปไหม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันอาจจะตื่นตูมไง เราต้องแบบ
ตอนนี้ผมก็ต้องใช้แค่
เฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ท้องยี่ท้องยี่
ตอนบอกอย่าตีสิ
โซ่ท้องยี่แน่
วางไม้ก่อนวางไม้ก่อน
เย่是เย่ยี่แล้วควายชูนุกไก่
นี่มีขนมเนี่ย
ควายชูนุกไก่
วางไม้ก่อนวางไม้ก่อน
ควาย
ฮะ
เอา
ใจเย็นนะเพื่อน เฮ้ย
มันน่าจะหิวจัดเลยนะ
ถอยออกมาก่อน ถอยออกมาก่อน เฮ้ยพี่
มานั่งกินแล้วนะทุกทุกคน
พี่ชัย นี่น้ำไม่เอาเอาไปให้มันเนี่ย
นี่นะ วันนี้ก็วันนี้ดูมันสงบนะ
บอกมีน้ำเลยมีน้ำเลย
โยโย่เคยโอละ โอเทยอ่ะ พยักหัวพี่
มันมันจะกินไหม
กินพี่กินพี่
เอานะ อร่อยไหม
มันแห้งมากเลยพี่
เออ เพื่อนอย่าไปอยู่ใกล้มันเยอะ
ผมมันบอกพี่เปิดฝาพี่
เฮ้ย เขาเปิด
ลงมาลงมาลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลยทุกคน
เดี๋ยวผมให้น้องตะวันลงไปก่อนนะ
เออผมเอากระเป๋านี่
เดี๋ยวพี่ส่องทางให้ใจใจเย็นนะ
ครับ
รู้สึกว่าขนมกับพื้นเลยนะคนบ้า
เฮ้ย ผมจะลงตามไหมนะพี่พี่
กินต่อแล้วนะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยตอนนี้
มันดีขึ้นเยอะเลยนะ พี่ชายจะเอาไงต่อพี่
ก็ต้องดูไปเรื่อยๆอ่ะ สองวัน
เฮ้ยกินน้ำ
กินน้ำนะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอิ่มแล้วเป็นงี้เหรอ เฮ้ย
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 ตะวันตะวันคุยดิ
ระวังระวังพี่
เฮ้ยตะวันคุยดิ
เฮ้ยเมื่ออี
เฮ้ย
เฮ้ยพาชุนุกแกเลยยี่ควาย
ตะวันใจเย็น
ควาย ซื้อเย่ยี่ละ
กินต่อนะ ทุกคนนะดูดิ พอหิวก็ทำเป็นเหมือนน่าสงสารนะ
ใช่นะ
พออิ่มก็ก้าวร้าวเหมือนเมื่อกี้เลย ดูดิมันจะโยนขยะมาให้เราอีกไหม
ใจเย็นนะเพื่อนอันตรายนะ
ระวังเลยพี่ชัย
บอกดิอร่อยไหมอร่อยไหม
อุ้ยอ่ะ
อร่อยนะ
ผมมันยาวมากเลยนะ
ผมมันนี่
เหมือนผมตอนแรกเลย
ยิกยักโศกมากเลยนะวันผมตอนแรกเลย
ไม่ใช่ระวัง มันมันจะจับไม้ระวัง
ดูมันจะเอายังไง ตกใจหมด ตัวมันบอกว่าเรามาเป็นมิตร
เฮ้ย เดี๋ยวซื้อเย่ยี่ละ เนี่ย
นั่งลงนะ เหมือนมันจะไว้ใจเราขึ้นนะมันได้กินอาหารจากเราอะ
ใช่นะ
เดี๋ยวโมได้ยี่ซื้ออ่ะ ผมพี่ผมถามเขาว่าอะไรเดีย เขาจะอยู่กับเราไหม
มาเป็นพวกเราไหมถ้ามาเป็นพวกเราอะจะได้กินอาหารทุกวันแต่อาจจะไม่ทุกมื้อแต่อาจแต่แน่นอนว่าทุกวัน
อืม ใช่
รับรองว่าทุกวัน
ใช่
แล้วก็จะได้จะได้ไม่ต้องไปกินของสดของคาวด้วย
你是เย่
ตัวจะได้ไม่ผอมแห้งแบบนี้ รู้ว่าเก่ง รู้ว่าเก่งแต่ว่า ต้องกินดีอยู่ดีด้วย
พูดดิตะวัน
มึงซื้อโอได้เยซื้ออ่ะโอ้อ่ะ
บอกดิ
ทุ่งโนโอนะนั่นมาพี่อองกูเมื่อยละ
บอกว่าจะได้กินอาหารทุกวัน
เดี๋ยววันนี้เออ อะไรนะพี่
จะได้กินอาหารทุกวัน แล้วก็
กินอาหารดีๆด้วย
ถ้ามาอยู่อ่ะก็ก็จะต้องดูแลน้องคนป่าด้วย
อืมอืม ทุ่งโนเยซื้อเด้เดี๋ยวซื้อนะ นั่นมาอองกูเมื่อยละมาอองนั่นแหละออง
ตัวที่มีของดีแบบนี้เราต้องเอามาเป็นพวกให้ได้นะทุกคน
ใช่นะพี่พี่
เอามาดูแลน้องคนป่านะ เพื่อพวกสมิงหรืออะไรมันมานะ ไอตัวเนี้ยมันดูแลได้แน่นอนนะ
เมื่อ โอได้เยซื้ออ่ะ
เฮ้ยมันพยักหัวนะ
ตอบตก ตอบตกลงพี่
เอาไว้ต่อดีอะ
ก็แล้วแต่พี่อ่ะ
ถ้าให้เขาอยู่ก็คืนนี้ให้เขานอนเนี่ยแต่ผมไม่นอนเลยนะ
อืม
ชายใหญ่ก็ไม่นอนด้วยคนหนึ่งอ่ะ
ผมก็ไม่นอนเนี่ยพี่
ก็ยังยังกลัวมันอยู่นะ เพราะมันทำร้ายเราหลายรอบละ
งั้น บอกขึ้นมานอนก่อน
อืม
เดี๋ยวคืนนี้พวกเราเนี่ยจะอยู่ดูสถานการณ์ก่อน
เย่เย่เลยโย เย่เลยโย เย่ท้า
กระเทิบออกมาก่อนใจเย็นใจ
ท้องไกลนะท้องไกล ผมบอกให้เขาขึ้นบ้าน
ขึ้นไป
เฮ้ย
เอ้ยชี้เช้าเลยยี่แน่
เฮ้ย
จะโยนกระเป๋านะ เฮ้ยตะวันเก็บเป๋าตรงนู้นยังไงเล่ากระเป๋ามีแต่ของดีเอามา
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมึงเอาอาวุธไปหรอก
เดี๋ยวขู่ค่าอยู่
นอนลงได้เลย
ไม่สีละ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
น้องเป็นไรเนี่ย
มันเป็นไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยหรือว่ามันจะบริกรรมคาถา
เฮ้ย
เฮ้ยผมมาปิ้นหูก่อนพี่ ปิ้นหูพี่ปิ้นหู
เฮ้ย
มันอิ่มแล้วมันไปแบบนี้นะทุกคน
เดี๋ยวเบิร์นั่นแหละ
ต้องให้มันนอนนี้แหละ
เป็นอะไร
ไม่ตอบเลยนะพี่
เฮ้ย
ตอนนี้เราต้องจับดู
จับตา
มันทุกวินาทีนะพี่พี่
ต้องดูดีๆนะ
มันจะนอนนะ
เฮ้ย
นอนลงมานะ
มันเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
มันเป็นไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่มันเป็นไรอะ
ไม่เป็นไรวะถามไม่เป็นไร
เบอร์แล
เฮ้ย
เบอร์แลเบอร์แลเบอร์แล
เฮ้ยน่ากลัวมากนะทุกคน เฮ้ยหน้ามันหลุดทุกคน
เฮ้ย
ทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมหน้ามันให้ดูนะ
โอ้หน้าเหมือน
นี่ไง เฮ้ยมันไปแล้ว
เฮ้ย
หน้าเหมือนจะย่าผมเลยพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่
นั่นตะวันลองเข้าไปเคลียร์ดิ
โอ้ย ไม่เอาอะ ดู เกลือเลยไม่ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆเมื่อกี้ก็เอาของให้กินแล้วอะ
มาพุ่งมินนะเว้ย
มาพรุ่งมิดมาพรุ่งมิด
เออเยี่ยแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาให้กินไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าทำตัวดีจะไม่กินเอ้ยมันเรียกไปนั่งเหรอ
โอ้ยพี่คนน่ากลัวเลยพี่
ใครจะไปอะกูไม่ไปนะ
กูก็ไม่ไปคนนึงอะ
พี่ชัย
เฮ้ยมันเรียกตะวันอะ
มันเรียกตะวัน ตะวัน เอาไงอะ
ตะวันอย่าลงกลมันนะอย่าเพิ่งไว้ใจอะไรมันนะตอนเนี้ย
โอ้ยผมไม่เอาดีกว่าพี่
อย่าเพิ่งไว้ใจอะไรง่ายๆนะ
ไว้ใจอะไรมันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปเองก็ได้เพื่อนกูเสียสละไปเองก็ได้
ระวังโดนกัดคอนะเพื่อน
เฮ้ยมันจะกัดคอเลยเหรอ
ไอตัวเนี้ย
เฮ้ยพี่ระวังระวังนะพี่
เฮ้ย ไอวันที่ข้ามากับไอตะวันสองคนอะ เหมือนมันจะมาทำร้ายพวกข้าเลยนะ
เฮ้ยใจเย็นๆนะเมื่อกี้เอาเมื่อกี้ก็เอาอาหารให้กินแล้วอะ
มึงจะฟังเหรอพี่
ก็บอกมันสิ
พี่เนี่ยองกูอะเนอะเมื่อซายีบ้า
ดูดิ เฮ้ยมันจะใกล้เกินไปนะ
อืม เพื่อนอย่าไปหลงกลมันอย่าพึ่ง
มันจะใกล้เกินไปหรือเปล่า
ไอตัวนี้มันเจ้าเล่ห์นะอย่าลืม
มันจะใกล้มันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าเราใกล้ใกล้ชิดกันเกินไป
ยังนะอย่าพึ่งนะ โห ผมมันยาวมากเลยนะพี่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วกูไปแล้ว
โฮมนี้
ออกมาออกมาออกมา
เมื่อยีอ่ะ มึงคว้าชุ่มมันนั่นแหละ นี่พ่อพงกิจเลยพี่
ผมของกิจผมเพื่อนรักผมนะพี่
ผมว่าคืนนี้ก็
เอานี่ก่อน
ยังไงพี่
ใจเย็นนะ เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะเว้ย ทำเหมือนวันนั้นอีกแล้วอะ
เฮ้ยเป็นท่าอะไรวะ
ลิลิชินังลิชินัง
มันคิดจะทำอะไรวะ
ชงเนยเยอะลิชินัง
ไปนั่งดีๆไปนั่งดีๆ
ลิชินัง ลิชินัง
กลับไปนั่งแล้วทุกคน
เมื่อย
กลับไปนั่งนะ
อืม
พี่ชัย ผมไม่กล้าอยู่แล้วพี่ปล่อยให้เขานอนไหม
อืม
แล้วพรุ่งนี้เช้าเขามาดูไหม
เราไม่สอบถามก่อนนะว่าเป็นมายังไง
ใช่
มันไม่ตอบเลยพี่ตอนเราถามเนี่ย
เพื่อนใจเย็นนะ
ดูเหมือนมันไม่อยากคุยนะ
เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้ขนาดนั้น
ไม่รู้แล้วพี่
หลับไปแล้วเปล่า
พี่พี่เหมือนจะนอนไปแล้วนะ
ใช่อย่าไปใกล้มันมาก
ยายระวังเลยพี่
ไอตัวนี้มันเจ้าเล่ห์นะอย่าลืม
จริงๆยืนเอียงไงไม่รู้
อุ้ย เจนเจน ในในตะวันลองถามดิว่า มันเป็นมายังไงอ่ะ
เน เนเบอร์นั่นแหละ เนเยสิบแหละเนโอคูแล
ชี้ทางนู้นนะ
ชี้ไปทางนู้น
ก็ทางห้างเนี่ยเหรอพี่
ก็ทาง ไม่ก็ทางก็ทาง
อืม
ทางห้างอ่ะ
ถิ่นของมันอะอาณาเขตของมันอะ
ใช่นะ
แล้วทำไมออกมาออกมาไกลจังอะ ตอนหาแล้วทำไมออกมาไกลจัง
เนเย่ใหญ่กันแหละ
มันหิวมันหิวมากใช่ไหม
เนเย่มันนั่นแหละ
หิว
มันรูปท้องเหมือนมันหิว
อืม ผมว่า
ก็ก็บอกแล้วไงถ้าทำตัวดีอะจะเอาอาหารมาให้ตลอด ถ้ามันเป็นพรรคพวกกันอะจะเอาอาหารมาให้ตลอด มันฟังรู้เรื่องไหม
เออ
ออก
ทุกคนเคยเจอคนบ้าไหมครับ
เออ
คนคนน่ะ คนน่ะมันจะมีคนปกติแล้วก็คนบ้า ผมก็ว่าคนป่าเหมือนกันนะ มันมีคนป่าปกติแล้วก็คนป่าบ้านะทุกคน
ใช่
แต่มันก็
ผมว่าผมว่าไอ้คนป่าตัวนี้เนี่ยมันสติไม่ดีนะ
ไอพี่แต่มันก็ฟังกันเรียงออกนะ
ดูนะดูนะ
แล้วมันมีวิชาอาคมด้วยนะ ของจน จนบ้าหรือเปล่าพี่
ใช่นะ ต่อ
แต่มันก็ยังฟังรู้เรื่องอยู่นะ
ใช่ ลองถามมันอีกรอบนี่ตะวัน
ทำมาเลยพี่
แบบไปโดนใครทำร้ายมาหรือเปล่าถึงเป็นแบบเนี้ย
เนเบอร์ก็เริ่มเมื่อด้า เมเมหม้ออ่ะหม้อหม้อกระเซอน่ะ
หมอผีหรือเปล่า
เฮ้ย
ผมบอกหม้อกระเซอพี่หม้อพี่พี่
อ๋อมันมันเคยสู้กับหมอผีเหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่มันโดนโดนข้องเว้ย
ฮะ
ใช่เหรอทรงนี้ไม่น่าโดนของนะทรงนี้น่าจะเล่นของเองมากกว่า
ใช่
ทรงนี้มีวิชาคมแกร่กล้าขนาดนี้
แต่มันก็ไม่มีรอยสักนะ
โอ้โห คนเล่นของเขาก็ไม่สักกันแล้ว
พูดโอ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
คืออะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ
ผมมานี่เรากลับกันเถอะไหมพี่ พี่ชัย
มันทำอะไรอ่ะ ตอนตอนช่วยมันล้ำไหม
พี่ชัย
ตอน
ผมมาจากกวนตีนมันดีกว่าพี่เรากลับกันเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย ไป
เดี๋ยวมาโอทงโยสีเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้วอยู่คนเดียวไปเลยอยู่คนเดียวไปเลย
เออ เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอาหารมาให้ใหม่เรามาเจอกันตรงนี้นะ
เอ้ยตะวันลองพูดดิ
เนโอทงโยอ่ะกูคนมาแย่งคืออ่ะ
จะเอาอาหารไหมมัน
มาพี่อ้องมีได้กูคนอ่ะ
ไป
พี่ๆครับคลิปนี้เนี่ยก็เมื่อเราจะทำใกล้สำเร็จแล้วนะ
อืม
หากใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับพี
นะครับ
เพื่อกำเพื่อการทำคลิปต่อๆไปของพวกผมนะพี่ๆ
ใช่นะพี่พี่
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆ
ไป